เมื่อผมได้เล่นเกม Lethal Company ครั้งแรก เราไปยังทางนั้นอะ
อยากน่าจะยังมั้ง
ไปเดี๋ยว
ไปดิ
ลงมาดิ
เอาไม่ขึ้นเลยเหรอ
เอาแล้วทางล่างเราไหม
ว้ายอะไร
เดินติดท่อกูตกใจ โอ้ยเหี้ย
แม่ คุณจะบ้าตาย อ้าวไม่ใช่
โอ้ย
ว้ายอะไร
ท่อน้ำ มันที่เดินชนตกใจ
กูกู
วิ่ง
กูจะเป็นบ้าตาย
วิ่งวิ่งเร็วไปเลย
กูจะเป็นบ้าตายกูจะเป็นบ้าตาย โอ้โห คนคนขวัญอ่อนเนี่ยคนขวัญอ่อน
ผมนี้มีปืน อ่านั่นน่ะระวัง
ตรงนี้มีประตูอ้า
อุ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครกินใครกินอะไรใครกินอะไรพี่คิวพี่คิวอยู่ไหน
อ่าป้อมปืนครับเดี๋ยวไปหยิบก่อน
มาหนึ่งมาหนึ่งระวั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 ง
เอ
ไม่มีของไม่มีของมีแต่ปืน
มันมันห้องตันไหมห้องตันไหม
ห้าตันตรงนั้น
อันมะ อันไปเถอะ ว้าย
อุ้ย
ตายไปน่ะ
รอดไหมน่ะ
มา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 วิ่งมาวิ่งมา
เออแต่เขาบอกอะ
เออสองสองกระบอกเลย
แต่เขาบอกแต่เขาบอก
อ้าปิดประตูได้ไหม
มีใครโดนหิ้วกลับเนี่ย
ใครปิดประตูวะ
นี่ก็หมดแล้ว
โอ้ย อ่าตัวอะไรอะหนอนเหรอ
หนอนหนอนเดี๋ยวดูให้
นอน
เจเร็วๆมันกำลังไปเร็วๆขึ้นรีบขึ้นมารีบขึ้นมา
เดี๋ยว
ขึ้นมาตอนนี้ วิหมาหมาเหรอ
โอ้ย
ไปละ
เชี่ยหมาเชี่ยหมาไปเลยไปเลยหมา
บอบอยอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย airdrop เหรออุ้ยอุ้ย ไฟฉายไฟฉาย
สั่งสั่งของมา
โอ้เยี่ยมเลย
ไป
โอ้ยไฟฉายโอ้ยโอ้ยอุ้ยคนคนคนอ้า อ้า
เอาหาย หาย อ้าว
ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวเองกู
อ่ะ
ตรงไหนอะ
ขึ้นขึ้นไปดูไหม
ไปไปไปดูเหรอ เสียงอะไรอะลุงเจ
เสียงอะไร
ลุงเจหนูหนูไม่ใช่เรื่องดี
เสียงอะไรวะทำไม
ไม่หนูว่าเสียงมันหนักหนักหนูว่ากลับดีกว่าหนูว่ากลับดีกว่า
มัน เสียงเท้าแม่งหนักมากเลยอะ
เจออะไร
หนูว่าหนูว่าไม่ใช่เรื่องดีเรากลับ
น่า
Wait a minute. Who are you?
แมงมุมแมงมุมแมงมุมอ่าไม่ไม่ใช่แมงมุม
อยู่ไหนอยู่ไหน วิ่งวิ่ง ทางไหนทางไหน มุมแล้วตรงโรงงานอ่ะนั่นน่ะยายมัน
แต่ว่าแมงมุมอ่ะมันจะไอ้นี่นะคือแต่เราโดดบนเนี้ยมันจะไม่ทำอะไรเรา
แต่มันมาอยู่ตรงนั้นไงมันอยู่ใต้นั้นนะ
เนี่ยกลับกันเหรอโอ้ยกลับกลับดีกว่าอู้
มันทำอะไรเราไม่ได้เราอยู่บนเนี้ย
เราทำ
พี่เจ
มันทำอะไรเราไม่ได้จริงเหรอ
พี่เจ
ฮะ นี่
จะตายไหม
อ่ะนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวทำให้ดู
อ่าเดี๋ยวดูแกจะทำให้ดู
อ่ะกูไปแล้ว
วิ่ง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 
อ้า
วิ่งเลยวะวิ่งเลยวะวิ่งเลยวะวิ่งเลย
ตามไรโน่ตามไรโน่มาตามไรโน่มา
ว้ายตาดาม อ๋อนั่นกระโดดฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นขึ้นไป ใช่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้น่าจะได้เนาะของไหม
โอ้ย เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
ว้ายว้ายว้าย
แม่กิปปี้
ยิปปี้ ยิปปี้ ยิปปี้ลูก
ยิปปี้ยิปปี้
ยิปปี้ลูกยิปปี้
อ่า โอ้ มันมีทางตรงเนี้ยอยู่อะแต่ว่า
ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไป เอ่อหนึ่งสองสาม แล้วก็โดดเฉียงเหรอต้องอยู่ไป
เบียงเบียงมาเออ
ไปไป อ้า
ใช่ใช่อุ้ย กูไปละ ใช่อะ
<laughs>
เออ โอ้ยไอ้เหี้ย จะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะจะใช้ชีวิตเผื่อพี่เจ
<laughs>
โอ้ย